สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่อง Green Nature ได้นำเรื่องราวของข้าวกข43 ทางเลือกของผู้ป่วยเบาหวานและคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักมาฝากทุกท่านกันค่ะ จุดเด่นของข้าวกข43 คือเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำ โดยค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ 57.5 ซึ่งต่ำกว่าข้าวทั่วไปค่ะ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือผู้เป็นโรคเบาหวานเป็นอย่างยิ่งค่ะ นอกจากนั้นแล้วเมื่อทานข้าวกข43 เข้าไป ร่างกายก็จะเปลี่ยนจากแป้งไปเป็นน้ำตาลได้ช้าลง ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และช่วยให้ผู้ทานไม่หิวง่ายค่ะ ข้าวกข43 คืออะไร ข้าวกข43 หรือ RD 43 เป็นข้าวเจ้าพันธุ์หนึ่งที่ได้จากการผสมเดี่ยวระหว่างพันธุ์ข้าวเจ้าหอมสุพรรณบุรีและพันธุ์สุพรรณบุรีค่ะ ข้าวกข43 มีคุณสมบัติพิเศษ คือมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวอื่นๆทั่วไป เช่นข้าวกข15 มีดัชนีน้ำตาลที่ 69.1 ข้าวพิษณุโลก 80 ค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ 59.5 แต่สำหรับข้าวกข43 จะมีค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ 57.5 เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ข้าวกข43 ยังมีค่าอะมิโลสต่ำ ค่าที่สามารถระบุความนุ่มเหนียวและร่วนแข็งของข้าวได้ ค่าอะมิโลสยิ่งต่ำข้าวยิ่งนุ่ม อยู่ที่ 18.82% ระดับที่เหมาะสมคือ 10-19 ทำให้ข้าวกข43 มีความอ่อนนุ่มทานง่าย ใกล้เคียงข้าวหอมดอกมะลิ 105 ค่ะ จุดเด่นของข้าวพันธุ์กข43 มีแป้งข้าวสารที่มีโมเลกุลมีขนาดใหญ่กว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ เมื่อทานเข้าไปแล้ว การย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลก็จะช้ากว่าข้าวพันธุ์อื่นๆค่ะ ดังนั้นข้าวพันธุ์กข43 จึงเหมาะสำหรับผู้บริโภคที่เป็นโรคเบาหวาน นอกจากนี้การที่เป็นข้าวที่ใช้เวลาย่อยแป้งเป็นน้ำตาลได้ช้า จึงทำให้อยู่ท้องได้นานขึ้น จึงเหมาะกับคนที่อยู่ในระหว่างควบคุมน้ำหนักอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าข้าวกข43 สามารถทานได้มากๆโดยไม่กลัวอ้วน เพราะข้าวก็คือข้าว คือคาร์โบไฮเดรต คือแป้ง ดังนั้นจึงควรจำกัดปริมาณที่ทานในแต่ละวันให้เหมาะสมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ